ค่ะตอนนี้ฝนก็อยู่ที่โครงการบริทาเนียนะคะ กรุงเทพกรีฑาค่ะ เป็นบ้านหรูในย่านกรุงเทพกรีฑานี้เลยนะคะ ราคาย่อมเยาเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์ไปชลบุรีด้วยค่ะ 56 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ สวยแค่ไหนตามฝนไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวฝนพามาชมรายละเอียดภายในตัวบ้านของโครงการบริทาเนียของเรานะคะ พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา หลังนี้เองเนี่ยอายุบ้านประมาณ 3 ปีนะคะ เป็นบ้านสภาพเดิมของทางโครงการเลย ยังไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ ทำเลจะอยู่ตรงถนนพัฒนาชนบท 3 ค่ะ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังนะคะ หรือจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นเทพศิรินทร์นะคะ เตรียมอุดมพัฒนาการ หรือเราจะเดินทางไปรถไฟฟ้านะคะแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังก็ใกล้เลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ เราก็จะมีชุดโซฟานะคะ เป็นโซฟาเบดสามารถปรับนอนได้เลย หรือแม้แต่มุมของชั้นวางทีวีนะคะ เราก็มีการ built-in ไว้ให้อย่างสวยเลยค่ะ ชุดผ้าม่านตามรูปตรงนี้เราแถมให้หมดเลยนะคะ หลังนี้มีเนื้อที่ 56 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 215 ตารางเมตรนะคะ พร้อมอยู่นะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์แบบตามนี้ให้ด้วย ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น 1 ห้องโถง 1 ห้อง นอนนะคะ หรือห้องทำงานก็ได้ แล้วก็ 1 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัวอีก 1 ห้องค่ะ หรือถ้าใครจะต่อเติมเพิ่มเป็นครัวไทยข้างนอกก็ทำได้นะคะ เพราะตรงนี้เรายังไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่ม มีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมไว้ให้ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ ห้องครัวเรามีกระจกกั้นนะคะ สามารถ เวลาทำกับข้าวเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวกลิ่นเลย เราก็มีกระจกกั้นไว้ให้ แล้วระบบของตัวบ้านเองเนี่ยเรายังมีเรื่องของเซ็นเซอร์ในเรื่องของการกันขโมยด้วยนะคะ เราจะติดไว้ทุกบานประตูหน้าต่างของเราเลย ประตูด้านหน้าจะเป็น digital door lock ค่ะ แม้แต่มุมนั่งเปลี่ยนรองเท้านะคะ เราก็ built-in ไว้ให้เรียบร้อยเลย ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือจะเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ เราตกแต่งเป็นห้องทำงานให้นะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์งานไม้สวยๆแบบนี้ไว้ให้พร้อมเลย มีแอร์ให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างอยู่ 1 ห้องค่ะ แล้วก็มีมุมในเรื่องของ shower นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็แถมไว้ให้ เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดโครงการนะคะ โครงการก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัย มีฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนหย่อมสนามเด็กเล่นนะคะ และหน้าบ้านของเราเนี่ยไม่ติดใครนะ จะอยู่โซนด้านหน้าเข้ามาต้นโครงการด้วย สามารถเดินออกกำลังกายได้เลยนะคะ ถนนหน้าบ้านค่อนข้างกว้างมากๆ ส่วนชั้น 2 จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้เดิมทีเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นห้องพระนะคะ ก็เลยเห็นเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นลายไทยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาอยู่ก็เลยใช้เป็นเตียงนะ เป็นงานไม้ไว้ตกแต่งเอาไว้ก่อนนะคะ หรือเห็นที่เป็นตัว built-in ลอยนะ เพราะพี่เขาจะ เดิมเคยปล่อยเช่าอยู่นะคะ หรือถ้าใครจะซื้อไว้สำหรับลงทุนไว้ปล่อยเช่า ก็สามารถทำได้นะคะ โครงการบริทาเนียก็เป็นโครงการหนึ่งน่าอยู่เลยนะคะ ราคาก็ยังไม่แรงมากนะคะ เทียบกับในโซนที่บ้านหรูที่ราคาประมาณ 30-40 ล้านขึ้นไปแล้ว โครงการนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ฝนมองว่ายังสามารถไปได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ เราไม่ว่าเราจะอยู่เองนะคะ เป็นทำเลที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ ถ้าทำงานที่สนามบินก็ใกล้ๆนิดเดียวเองนะคะ หากใครนะคะกำลังมองหาบ้านทำเลนี้อยู่นะคะ พระราม9 กรุงเทพกรีฑา ฝนก็ฝากโครงการบริทาเนียไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถนัดชมบ้านกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ